สวัสดีครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ วันนี้จะถือโอกาสเลาะเลียบถนนฝั่งแม่น้ำโขง ในพื้นที่ของอำเภอเชียงคานนะครับ จุดแยกนี้คือถนนชายโขงเป็นมุมวัดท่าคกนะครับ ด้านในจะเป็นถนนชายโขง แต่จุดนี้เป็นถนนเหมือนกันนะครับ เป็นถนนเลียบชายโขง ลักษณะพิเศษก็จะเป็นพื้นที่ให้เดินให้ปั่นจักรยานได้นะครับ เป็นชายโขง
50 บาทนะครับ นายประเสริฐ 200 บาท นายประมวล พลพันธ์ 20 บาท นางประนอม สอนสุภาพ 100 บาทนะครับ
เป็นถนนพิเศษนะครับ เป็นถนน จะเรียกว่าถนนก็ได้นะครับ จะเรียกว่าซอยก็ได้ แต่จะเป็นลักษณะพิเศษคือจะเรียบนะครับ เลียบฝั่งแม่น้ำโขง สองข้างทางนอกจากจะเป็นที่พักส่วนตัวแล้วก็ทำเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ทหรือเป็นโฮมสเตย์ เป็นที่พักให้บริการ ถนนสวยนะครับ แม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา สปป.ลาว ก็จะมีเรือนะครับ เป็นเรือข้ามฟาก ถนนเลียบฝั่งแม่น้ำโขงก็จะมีความกว้างประมาณสัก บางจุดก็อยู่ที่ 3 เมตรนะครับ 3 เมตร 4 เมตรโดยประมาณ ความยาวก็คงเลาะนะครับ เลาะฝั่งแม่น้ำโขงไปก็ประมาณสักเกือบ 2 กิโลได้นะครับ เกือบ 2 กิโลได้ ถนนเส้นนี้สำหรับเดินและปั่นจักรยานเท่านั้นนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาครับ ก็จะเดินเล่นออกกำลังกายตอนเย็นๆ หรือว่าตอนเช้าๆ นะครับ จะได้บรรยากาศความสวยงามสองข้างทาง แล้วก็ฝั่งแม่น้ำโขง ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่หนึ่งของอำเภอเชียงคาน ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำโขง และเป็นถนนเลียบฝั่งแม่น้ำโขง ถัดมาก็เป็นที่พักนะครับ เป็นที่พัก เป็นโอท็อป เป็นโฮมสเตย์นะครับ ก็เปิดค้าขายนะครับ ส่วนเลยบ้านไปนิดนึงก็เป็นถนนชายโขง ถนนชายโขงก็เป็นถนนหลักนะครับ ที่เป็นกิจกรรมไม่ว่าจะเปิดร้านขายของ ทำบุญ ตักบาตรตอนเช้าๆ นะครับ ตักบาตรตอนเช้าก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ เป็นชุด ชุดละ 60 บาท ชุดละ 100 บาท ก็จะเป็นหน้าบ้านพักนะครับ หน้าที่พัก ก็จะมีพระสงฆ์นะครับ สามเณรท่านมาบิณฑบาตนะตอนเช้าๆ นักท่องเที่ยวนะครับที่มาหรือผู้เยี่ยมชม หรือผู้ที่ต้องการทำบุญก็มารอ รอเสร็จก็ทำบุญตักบาตร นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของที่พักก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนที่พักก็แล้วแต่จะติดต่อนะครับ มีราคา 600 800 ประมาณนี้นะครับ โดยปกติพื้นฐานแล้วก็เป็นบ้านพักอยู่แล้วนะครับ แต่พี่อาจจะของบ้านก็จะปรับเป็นทำเป็นที่พักรองรับนักท่องเที่ยว เป็นโฮมสเตย์เนี่ยเป็นที่พัก น้ำก็มีความกว้างนะครับ ประมาณ 300-400 เมตรโดยประมาณ จุดนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าเป็นถนนเล็กๆสำหรับจักรยานนะครับ สวัสดีเชียงคาน ตอนเช้าๆก็จะบางที่พักนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้ให้บริการ เพราะว่าให้บริการมาตั้งแต่คืนแล้วนะครับ ดึกๆ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มนะครับ ตอนเช้าๆก็อาจจะยังไม่เตรียมการเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆก็บรรยากาศก็เป็นแสงสีเสียงได้ จุดนี้จะมองเห็นนะครับ มองเห็นพื้นดินที่น้ำลดลงไปนะครับ สปป.ลาวก็ห่างกันนิดเดียวครับ ห่างนิดเดียว สถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ที่รองรับก็มีเยอะนะครับ ยกตัวอย่างก็เป็นอย่างเช่นสกายวอล์กนะครับ สกายวอล์กก็จะมีพระใหญ่ด้วยนะครับ ไปไหว้ขอพรพระใหญ่แล้วก็ไปเยี่ยมชมสกายวอล์ก สกายวอล์กก็จะห่างจากจุดนี้นะครับ ไปทางทิศตะวันตกประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ เส้นทางเชียงคานท่าลี่ ประมาณ 20 กิโลเมตร แล้วก็จะมีตามถนนใหญ่นะครับ จะเลี้ยวเข้าไปประมาณสัก 3 กิโลได้นะครับ เลี้ยวเข้าไปอีกประมาณสัก 300 เมตร ก็จะมีลานจอดรถนะครับ จอดรถเสร็จก็จะมีจอดรถฟรีนะครับ แล้วก็ซื้อบัตร บัตรก็ 60 บาทนะครับ ผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 40 บาท ก็จะมีรถให้บริการนะครับ เป็นรถยนต์ธรรมดานะครับ ตอนหนึ่งแล้วก็จะทำหลังคา ทำที่นั่งอย่างดี จากจุดนั้นรถนะครับ รถบรรทุกนะครับ ก็จะรถยนต์นะครับที่ให้บริการเนี่ย ก็จะนำขึ้นไปชมนะครับ ก็ขึ้นไปที่สูงนิดนึงนะครับ ระยะทางก็ประมาณสัก 700 เมตรนะครับ ขึ้นประมาณ 700 เมตร ก็จะไปถึงจุดนำส่งพระใหญ่ บริเวณพระใหญ่หรือว่าถนนเป็นสกายวอล์กนะครับ แล้วก็เยี่ยมชมดูสกายวอล์กชมทิวทัศน์ก็จะเห็นแม่น้ำเหืองนะครับ แม่น้ำเหือง แม่น้ำโขง เห็นฝั่งของพี่น้องสปป.ลาว ได้ชมทิวทัศน์บรรยากาศของฝั่งแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหือง ระยะทางก็ไม่ไกลนะครับ ห่างจากเชียงคานประมาณ 20 กิโล แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายครับ นี่คือพื้นที่ของอำเภอเชียงคาน ถนนก็ไม่ถึงว่าเป็นถนนนะครับ เป็นช่อง ถือเป็นช่องแล้วกันนะครับ ช่องที่อำนวยความสะดวก การเดิน การวิ่ง แล้วก็การปั่นจักรยาน เลียบนะครับ เลียบฝั่งแม่น้ำโขง จุดนี้จะมองเห็นพื้นดินที่น้ำลดลงไปแล้วชัดเจนนะครับ แม่น้ำโขงจุดบริเวณแถวนี้นะครับ ก็จะห่างจากถนนนะครับ ถนนเลียบฝั่งชายโขงเนี่ย บางจุดก็ประมาณ 50 เมตรนะครับ 50 เมตร 100 เมตร 200 เมตร ประมาณนี้นะครับ อย่างใกล้ๆที่สุดนี่ก็จะประมาณสัก 50 เมตรโดยประมาณ ก็คือบ้านพักของพี่น้องชาวเชียงคานเนี่ย ที่อยู่ติดฝั่งโขงเลยเนี่ยก็จะห่างประมาณสัก 30 เมตรนะครับ ก็มีนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเพราะว่าติดกับฝั่งแม่น้ำโขง ก็จะมีลมนะครับ ลมเย็นๆ พัดมาจากฝั่งพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ แล้วก็เข้ามาสู่ ลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ พัดไอเย็นนะครับ พัดไอเย็นดีๆ ของความเย็นเนี่ยเข้ามาสู่พื้นที่ของเรา จุดด้านในก็จะเป็นที่พักนะครับ ที่พักนั่งเล่น แต่จุดด้านถัดมาก็จะเป็นที่ปั่นแล้วก็ที่เดิน อันนี้จะมาก็ถึงจุดนี้พอดีนะครับ เป็นจุดสุดท้ายพอดี จุดนี้ก็จะเป็นท่าเรือท่องเที่ยวและแพเรียนรู้กลุ่มประมงพื้นบ้าน จุดนี้ต่อไปก็จะเป็นจุดแคบๆ แล้วนะครับ ระยะทางที่มาก็ประมาณสักเกือบ 2 กิโลได้นะครับ 2 กิโลได้ จากเลียบนะครับ จากเลียบชายฝั่งแม่น้ำโขงนะ ก็จะมีซอยนะครับ มีซอยตัดเข้ามา ตัดเข้ามาเพื่อเชื่อมสู่ถนนชายโขง ถนนชายโขงซอย 1 นี่ก็เป็นซอยภายในอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงถนนใหญ่นะครับ นี่คือวัดโพนชัยนะครับ วัดโพนชัย หมู่ที่ 1 ตำบลเชียงคาน จุดนี้คือเป็นจุดถนน ถือว่าเป็นถนนหลัก ถนนหลักนี้ก็จะเชื่อมต่อ ถนนหลักก็จะเชื่อมต่อจากตัวถนนหลักที่อำเภอเชียงคาน ไปที่อำเภอท่าลี่นะครับ ถ้าจะไปชมสกายวอล์กก็ใช้เส้นทางนี้นะครับ โรงเรียนเชียงคานปทุมมาสงเคราะห์ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดแยกนะครับ จุดแยกที่เราเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะไปทางจังหวัดเลย ถนนเส้นนี้นะครับเป็นเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งที่จะไปเชื่อมต่อของอำเภอท่าลี่ ก็จะห่างจาก แม่น้ำโขงเนี่ยประมาณสัก 500 เมตรนะครับ จากแม่น้ำโขงก็จะเป็นถนนเลียบฝั่งแม่น้ำโขง แล้วก็เป็นพื้นที่ชุมชนนะครับ จากหมู่บ้านชุมชนเสร็จก็จะเป็นถนนชายโขง แต่จุดนี้ก็จะเป็นถนน ศรีเชียงคานนะครับ นี่คือจุดแยกนะครับ จุดแยกไป เลี้ยวขวาก็เข้าสู่จังหวัดเลย นี่คือวัดศรีคูนเมืองนะครับ วัดศรีคูนเมืองก็จะเป็นวัดที่ ถ้ามาจากจังหวัดเลยก็จะตรงมาเลยนะครับ ก็จะมีที่ จอดรถทั่วไป วัดศรีคูนเมืองก็จะให้บริการจอดรถทั่วไปนะครับ เราสามารถ มาจอดรถที่นี่ได้ ภายในวัดศรีคูนเมืองนะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนชายโขงนะครับ ถนนชายโขงก็เป็นสถานที่มีกิจกรรมที่มีความสำคัญ คือตอนเช้าๆนะครับ ผู้ที่มาพักหรือว่านักท่องเที่ยวก็จะมาตักบาตรที่นี่นะครับ ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์หรือพระสามเณรในวัดต่างๆ ในพื้นที่ของอำเภอเชียงคาน หรือใกล้เคียงก็จะมารับบิณฑบาตที่นี่นะ ส่วนชุดบิณฑบาตเจ้าของพื้นที่นะครับ เจ้าของที่พักก็จะเตรียมไว้ให้ หรือไม่เราก็เตรียมมาเองก็ได้ครับ หรือเราจะมาจัดหาที่นี่ก็ได้นะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ขายมาให้บริการเยอะมากครับ สะดวกนะครับ ชุดหนึ่งก็ 50 บาท 60 บาท หรือ 100 นี่คือจุดกลางนะครับ ถ้าตรงไปด้านนี้ก็จะเป็นถนนที่ไปเชื่อมอำเภอท่าลี่นะครับ นี่ก็จะเป็นถนนชายโขง จุดลงไปนี้ 30 เมตรก็จะเป็นถนนเลียบโขงนะครับ สำหรับพื้นที่รองรับการท่องเที่ยวก็จะมีความกว้างครับ ประมาณ เฉพาะถนนคนเดินนี่นะครับ ถนนคนเดินชายโขงนี่ประมาณสัก 8 ถึง 10 เมตรนะครับ ความกว้างถนนคนเดินนะครับ ความยาวก็ประมาณเกือบ 2 กิโลเมตร ก็จะมีการจำหน่ายสินค้าต่างๆ ของฝากของที่ระลึก เยี่ยมชมแล้วก็ตักบาตรในตอนเช้าๆ นี่คือภาพทั่วไปของถนนคนเดินนะครับ ถนนชายโขง ถนนเลียบโขง หรือว่าถนนหลักนะครับ ที่จะไปเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับ เช่น สกายวอล์ก ก็จะเป็นข้อมูลลักษณะนี้นะครับ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชย์ ถนนคนเดินช่วงเช้าๆก็อาจจะยัง ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีเยอะ มีร้านค้าขายอาหารสิ่งที่ของที่ระลึกเนี่ยพวกนี้เยอะครับ ครับนี่คือภาพ ของถนนคนเดิน หรือว่าถนนชายโขง พื้นที่หลากหลายทางวัฒนธรรม ของพี่น้องชาวอำเภอเชียงคาน กลับมาเถิดเชียงคาน เชียงคานยังหวานอยู่ เชียงคานยินดีต้อนรับผู้มาเยือนเสมือนญาติ ถนนเรียบฝั่งโขงนะครับ มองภาพด้านข้างนะครับ นี่คือจุดถนนเรียบฝั่งโขงก็จะ ประมาณสัก2 กิโลนะครับ2 กิโล ด้านหน้าก็คือฝั่งแม่น้ำโขงที่มาจากอำเภอท่าลี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือพี่น้องสปป.ลาวเพื่อนบ้านที่ดีของเรานะครับ สายน้ำโขงไม่เคยเหือดแห้งนะครับ เสมือนน้ำใจของพี่น้องชาวอำเภอเชียงคาน ที่มีต่อนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเยือนอำเภอเชียงคาน หากท่านมีเวลานะครับ ครั้งหนึ่งก็เชิญมาเยี่ยมชม พักผ่อนอำเภอเชียงคานเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมในพื้นที่ชีวิตความเป็นอยู่ และร่วมยินดีนะครับร่วมยินดีร่วม กับพี่น้องชาวอำเภอเชียงคาน ที่มีสิ่งดีๆให้กับพวกเราได้เยี่ยมชมนะครับ ที่นี่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ขอบคุณครับ